สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันก่อนได้ข่าวทางทีวีว่ามีผู้หญิงติดเอ่อติดเชื้อทางกระเพาะอาหาร ติดเชื้อจากอาหารที่ทาน แล้วได้ข่าวว่าเอ่อผู้หญิงคนนี้คือคนไข้คนนี้ป่วยด้วยอาการท้องเดินหรือท้องเสีย เพราะว่ากินข้าว ทานข้าวเอ่อเปื้อนขี้ ด้วยความที่เราฟังแล้วเราก็งง เอ้ยเปื้อนขี้นี่มันคืออะไร พอตอนหลังเนี่ยคือคนไข้คนนี้เขาถึงได้ออกมาพูดว่าที่เขาเปื้อนข้าวเปื้อนขี้ เพราะว่าคือเอ่อขี้ที่ว่านี่ก็คือมาจากขี้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ที่มันอยู่ในไข่ที่มันอยู่ในไข่ไก่นี่แหละค่ะ ก็เราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นก็คงจะเป็นเพราะว่าคือเวลาที่เขาซื้อไข่ไก่หรือซื้อไข่เป็ดมาแล้วมาเจียวไข่หรือมาอะไรเนี่ยแล้วก็คงจะแบบว่าไม่ได้ล้างหรือว่ามันติดมูลของของสัตว์พวกนี้พวกสัตว์ปีกเอ่อนกไก่อะไรพวกนี้ค่ะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยนะที่ทุกครั้งก็พายังโชคดีไปว่าเออเราคงไม่ติดแล้วนะเพราะทุกครั้งที่พาซื้อซื้อไข่ไปมาก็แล้วแต่พาก็จะต้องเอามาล้าง เอามาล้างล้างอย่างเงี้ยนี่คือล้างผลที่สองแล้วพอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยนะพาก็จะแช่ พาก็จะมาแช่เอาไว้สักพักหนึ่งเนี่ยเสร็จแล้วทีนี้พาก็จะเอามาเอามาล้างเสร็จแล้วพาก็จะเอามาผึ่งเอามาเอามานั่นไว้ให้มันแห้ง คือให้มันสะเด็ดน้ำอะค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพาก็จะเอามาผึ่ง ให้มันแห้งแล้วหลังแล้วเราค่อยเอาไปเข้าไปในตู้เย็นเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดถ้ามันไม่มีมูลไม่มีขี้นกไม่มีอะไรแล้วเนี่ยตู้เย็นเราก็จะไม่ไม่เปื้อนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราไปบ้านเพื่อนบางทีไปเปิดตู้เย็นไปเปิดตู้เย็นของเขาออกมาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะตู้เย็นเขามีเปื้อนขี้นกเออเปื้อนขี้ไก่ขี้อะไรพวกนี้แล้วพวกนี้พวกนี้เวลาเขาเขาซื้อไข่เป็ดไข่ไก่มานี่คือเขาไม่เขาไม่ล้างกันหรอกเหรอยิ่งถ้าบางคนที่เขาไปซื้อไข่เป็ดไข่ไก่จากตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยจากแม่ค้าสดๆตลาดอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้ซื้อในซูเปอร์อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรแต่เราก็เข้าใจว่าถึงแม้ว่าจะซื้อในซูเปอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งที่เราเห็นเนี่ยมันก็ยังมีมีเอ่อมีขี้เป็ดขี้อะไรแบบขนเป็ดหรือขี้ไก่อะไรพวกเนี้ยติดอยู่ในเปลือกติดอยู่ในเปลือกของไข่ไก่เราก็มีความรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าคือเราเอามาล้างดีกว่าล้างเสร็จเราก็คือผึ่งให้แห้งหลังจากที่ผึ่งให้แห้งแล้วเราค่อยเก็บเข้าตู้เย็นมันน่าจะปลอดภัยมากกว่า ที่ ถึงแม้ว่าเปลือกไข่มันจะไม่ได้เราจะไม่ได้ไปโดนมันหรือไม่ได้ไปกินถูกอะไรมันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็มันก็มีส่วนที่ว่ามันจะเป็นเชื้อไวรัสหรือเชื้ออะไรที่มันอยู่ในตู้เย็นน่ะนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะพาก็จะเก็บเอาไว้อย่างนี้เสร็จแล้วเราพาก็จะรอผึ่งให้แห้งแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยพาก็เข้าไปเก็บใส่ในตู้เย็นอีกทีหนึ่ง อ่าฮะ บางครั้งเชื้อพวกนี้มันก็อันตรายนะคะ บางเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงมองไม่เห็น แล้วยิ่งตอนนี้คืออากาศร้อนๆด้วยนะคะ บางทีเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราท้องเสียหรืออะไรเจ็บป่วยได้ ช่วงนี้ยังไงก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ คือหายาอะไรที่มันเป็นสมุนไพรดับร้อนถอนพิษไข้มาทานก็ดีนะคะ วันนึงสักสามเม็ดห้าเม็ดก็ยังดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่มาติดที่ติดตามกันนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ